สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เดี๋ยวยายก็จะไปเก็บน้ำใส่ถังก่อนนะคะ FC นะคะ อยู่กับยายสมรนะคะ เห็นยายบ่เนาะถ้ายายเข้าไปนี่สิเห็นยายบ่ล่ะ FC เพราะว่ายายไม่รู้ว่ากล้องมันตั้งอย่างนี้แล้วมันสิเห็นยายบ่ ว่าเห็นยายในจอบ่ยายกับบ่ฮู้กันเด้อ เดี๋ยวยายจะเข้าไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับเรานะคะ เดี๋ยวยายสิเข้าไปในเฟรมแล้วเด้อจ้า เห็นบ่เห็นก็ว่ากัน อันนี้มันเป็น ไม่มีน้ำแข็งนะคะ อันนี้มันมีน้ำแข็งก็เลยยายมาใส่น้ำแข็งค่ะ เวลาเขามาทำงานจะได้มี น้ำเวลานะ ใช่ เพราะว่าเวลาทำงานจะได้มีน้ำดื่มนะคะ ถังนั้นมันไม่มีน้ำแข็ง น้ำแข็งมันมีถังนี้ถังนั้นไม่มี ไลฟ์สั้นๆนะ FC ไลฟ์ประมาณ10 นาทียายก็ลงไลฟ์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานเด้อ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลฟ์อยู่กับสมร ชาแนล เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวค่ะ ไปชาร์จแบตด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนเด้ออยู่กับสมร ชาแนลค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็มีนะคะ นี่ก็มี อันนี้มีแต่ลวดที่เขามัดของนะนี่ ลวดที่เขามัดของ นี่ดาไปแล้วบ่ ไปกินข้าวแล้วบ่ มันเป็นลวด ถ้าเหยียบมันก็ปักนะ นี่มันเป็นลวดทั้งหมดเลย ถ้าเดินเหยียบปักเท้า มันมีแต่ลวด ลวดที่เขามัดสายไฟ มัดไฟนะคะ โอ้ย นี่มันบอก มันสูง มันอันนี้ไม่ได้ ต้องเก็บเอา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้ะ 10 นาทีหรือยัง ยายจะลงไลฟ์ไปกินข้าวกันนะคะ FC นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ในจากนาทียายสิได้ลงไลฟ์ ใส่โฆษณาได้หรือยัง นี่เดี๋ยวให้ดูปูนิดหนึ่ง เดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ สวัสดีจ้า อีก 1 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เดี๋ยวยายขออนุญาตลงข่าวด้วย FC จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยเด้อ สวัสดีทุกคนนะคะ ยายมาถึงโคกหนองนาแล้วนะคะ FC มีแต่คนถามถึง พอยายมาแล้วก็เบิ่งคลิปให้ยายหน่อยเด้อค่ะ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวได้ลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ มันหมดเวลาแล้วนะคะ แต่ยายไลฟ์สั้นๆเฉยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามานะคะ อ้าว ใครยังไม่ได้กด กดให้ยายหน่อย 40 ท่านจะได้ 100 ไลค์นะคะ กด 40 ท่านยายลงไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เอากด 30 ท่านนะคะ ยายจะลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า